สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวางแชนแนลนะครับวันนี้นะครับก็มีนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับย้ำว่าโปรโมชั่นพิเศษนะครับต้อนรับปีใหม่อีกแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับบอนสีสวยๆแบบนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกราชาวดีไม้มีชื่อต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ขึ้นทีละต้นนะครับ EP นี้นะครับเราจะมาขายแบบนี้เห็นไหมฮะนี่ แบบมีหัวนะครับหรือง่ายๆเรียกว่าแบบล้างรากนะครับแบบล้างรากนะครับเราให้ FC สวนคุณกวางแชนแนลนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ EP นี้มีจำนวนจำกัดนะครับราคาถูกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปทีละต้นเลยนะครับส่วนการขายนั้นนะครับเราจะ ส่งให้แบบตัดใบนะครับส่งให้แบบตัดใบเนาะอันนี้ก็จะมีหัวนะครับใครอยากได้ต้นไหนก็แคปเข้ามานะครับส่วนวิธีการส่งนะครับเราก็จะตัดออกอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะตัดอย่างนี้ นี่เห็นไหมนะครับส่งไปในส่วนนี้นะครับก็ เดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็งอกครับเพราะว่าเขาจะมีไอ้นี่อยู่ครับมีหัวนะครับฝังดินแล้วก็ได้เลยหรือใครจะเอาไปผ่าก็ได้ราคาพิเศษนะครับเช้าวันนี้นะครับไปพบกันเลยประเดิมกันเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับที่ผมโชว์ไว้นะครับนี่ต้นนี้มีหัวนะครับเห็นไหมฮะ มีเขี้ยวมีหน่อขึ้นมาเต็มเลยนะครับเอาไปเลยนะครับประเดิมเนาะในราคาพิเศษเพียงนะครับ35 บาท <laughs> ปกติถ้าเป็นอยู่ในกระถางอ่ะตกต้นละประมาณ200กว่าบาทเนาะแต่นี่โหนี่ครับหัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวตัดให้นะครับเราจะตัดไปอย่างนี้ นะครับแคปมานะครับว่าเอาต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทีละต้นเกิดว่า
ถ้าเกิดละต้นนะครับ
ใครดูจนจบแล้วจะเหมา ก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ทำราคาค่อยๆแคปนะครับ35
ไปให้
บาทนี่ลูกไม้ต้นนี้นะครับมีหัวใหญ่มากเลยนะครับไป นะครับ แล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้ราชาวดีเหมือนกันนะครับดูหัวเขาครับนี่เห็นไหม เบลเลอร์เลยนะครับนี่กว่าจะได้หัวแบบนี้ไม่ต่ำกว่า 5-6 เดือนนะครับกว่าจะได้ไซส์นะครับจากราคา200อันนี้ก็ไม่ขายนะครับโอ้ด่างปลาคาร์ฟด้วยเห็นไหม นี่นะครับเดี๋ยวต้นนี้จะตัดอย่างนี้ให้1 2 3ออกแล้วก็ให้เหลือใบเดียวนะครับเอาไปในราคาพิเศษเช่นกันครับเช้าวันนี้ ต้นนี้ก็35 บาทนี่ ใครไวใครได้นะครับ35 บาท จากราคาเป็นร้อยนะครับไปแล้วนะครับและต้นนี้เป็นลูกไม้นี่มีหัวมีรากดีนะครับจริงๆอะครับเราเอากลับไปฝังดินได้เลยเหมือนกันไม่ต้องผ่าก็ได้นะครับต้นนี้เป็นคอมแพคสวยเลยเห็นไหมครับนี่สวยมากนะครับ นี่แนะนำเลยนะครับต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง30 บาทนะครับเราขายล้างรากนะครับตัดแบบนี้นะครับย้ำนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับตัดแบบนี้ไม่มีใบนะครับแล้วก็ส่งให้แต่ให้แคปมาว่าเอาต้นนี้นะครับฉะนั้นแล้วต้นที่ลูกค้าสั่งจะตรงปกแน่นอนนะครับขอแค่แคปมาบอกเราต้นนี้เท่าไหร่นะ
30 ค่ะ
30 บาทนะครับ30 บาทนะครับราคาก็จะให้แตกต่างกันหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการจำของลูกค้านะครับ ต้นนี้ก็สวยเห็นไหมครับอุ้ยต้นนี้เป็นลูกไม้ด่าง ต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับเราเคยแบ่งไปต้นแม่ประมาณ600เนาะประมาณ600นะครับเมื่อประมาณสัก กลางๆปีนะครับแต่อันนี้เราก็ให้ FC พิเศษแล้วกันโอ้เป็นสาย dark ด้วย ด่างขาวด้วยดูหัวก่อนครับ เบลเลอร์เลย มีเขี้ยวติดไปด้วย1 2 3 4 5 6โอ้เป็น10อะครับเขี้ยวเขาอะ เอาไปผ่าหรือจะไปฝังดินได้เลยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าตัดไปปุ๊บนะครับส่งไปให้พิเศษราคา50 บาท
ต้นนี้50 บาทนะคะ
50 บาทครับจาก500ไม่ขาย
ต้นนี้นะคะ
เอาไป50 บาทสวยมากนะครับนี่ดูหัวก่อนหัวเบลเลอร์เลยครับเขี้ยวเต็มเลยครับนี่ไล่ไปทีละต้นนะครับใจเย็นๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับคือถ้าล้างรากของสวนเรานะครับหมดนะครับไม่เหลือนะครับเอามาแบ่งราคาพิเศษนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เช้าวันนี้นะครับนี่ส่วนต้นนี้นะครับเขาจะเป็นฟอร์มกอเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ นี่สายประเปิดนะครับ มีหัวใหญ่ด้วยนี่เห็นไหมฮะ ต้นนี้เอาไป พิเศษเลยนะครับ ตัดใบปึ้งเลยนะครับส่งแต่ส่วนนี้นะครับ30 บาท
ต้นนี้30 บาทนะคะ
ได้2ต้นได้2หัวนะครับนี่หัวใหญ่นะครับนี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูครับสวยมากนะครับ30 บาทนะครับ นี่ ไล่ไปทีละต้นนะครับ ต้นนี้เป็น เกาะเกร็ดไม่ด่างนะครับ มีหัวแล้วนะครับ แต่ไม่ใหญ่มาก ต้นนี้เกาะเกร็ดไม่ด่างมีหัวแล้วตัดอย่างนี้ให้นะครับ เอาไป5 บาท5 บาทครับเกาะเกร็ดไม่ด่าง เอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับ5 บาทนะครับแต่ตัดไปนะครับนี่ ไล่ไปทีละต้นครับ ส่วนต้นนี้เป็นเกาะเกร็ดด่างเห็นไหม ความด่างของเขาแล้วดูหัวเขาครับโอ้โห ผ่าต่อได้เลยนะครับนี่เอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับนี่เกาะเกร็ดด่างนะครับแล้วดูความผ่าของผม อันเก่าผมผ่าชิ้นใหญ่มากนะครับบอนสวนเรานะครับต้นนี้เกาะเกร็ดด่างด้วยนะครับนี่ ถ้าต้นเล็กก็80แล้วเนาะ ต้นนี้ขายหัวนะครับนี่ล้างรากตัดไปเลยปึ้ง ยังเหลือขึ้นมางอกแน่นอนนะครับ ใบใหม่สวยด้วยผมบอกให้เลยนะครับบอนสีแทงใบใหม่นี่สวยมากนะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง35 บาท
ต้นนี้35 บาทนะคะ
35 บาทนะครับนี่ฟังไม่ผิดนะครับ35 บาทดูหัวก่อน นี่มีเขี้ยวเต็มไปเลย จัดให้นะครับเป็นบอนกาบเป็นบอนกาบมาแรงนะครับสวยมากๆด้วยนะครับ ต้นนี้เป็นฟอร์มคอมแพคจริงๆนะครับนี่แต่ว่าสวนเราเยอะครับก็เลยต้องแบ่งให้ FC ออกไปนะครับและที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือดูหัวครับ หัวเบลเลอร์เลยนะครับเอาไปผ่าจดชื่อเองได้เลยนะครับนี่เห็นไหม สวยมากนะครับบอนกาบต้นนี้ปกติอยู่สวนนี่ประมาณ300กว่าบาทนะครับไม่ขายครับเอาไปเลยพิเศษอ่ะต้นนี้น่าจะขายแพงหน่อยแล้วกัน พร้อมหัวแบบนี้นะครับ 80 บาท
80 บาทนะคะต้นนี้นะคะ
80 บาทนะครับ ดูหัวก่อนนะครับ ดูหัวกาบต้นนี้ก่อน80 บาทนะครับ ต้นนี้ก็จะตัดให้เหมือนกันนะครับ80 บาทนะครับ เพราะว่า ปกติถ้าไลฟ์ขายบน Facebook อะครับ ถ้าเป็นมีหัวลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฟอร์มอย่างนี้ด้วยเขาขายเป็นร้อย นะครับ หลาย200เลยแหละ ผมการันตีได้เลยแต่เอาไปเพียงแค่80 บาทนะครับ ให้ FC สวนคุณกวางเป็นลูกไม้นะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ก็มีหัวเล็กๆนะครับ สองต้นนี้เดี๋ยวตัดให้อย่างนี้นะครับปึ้มเอาไป2ต้น2ต้นนี้เอาไป8 บาท
8 บาทนะคะพี่ๆค่ะ
2 ต้นนี้เอาไป8 บาทนะครับ2ต้นนี้เอาไป8 บาทนี่เอาไปฝังดินได้เลยครับนี่ สวยมากตกต้นละ4 บาทเนาะ นี่เห็นไหมครับ เรามาแบบเซอร์ไพรส์นะครับ เรามาแบบเซอร์ไพรส์กันนะครับ แล้วก็แบ่งปันให้กับ FC นะครับ ส่วนต้นนี้โอ้โหเป็นสาย dark เห็นไหมเห็นไหม น่าจะเหมือนต้นนั้นอะ
ใช่ค่ะ
เนาะต้นนั้นเราขายเท่าไหร่นะ
35ไหมคะ
50 บาท
เอา50ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็แบ่งเหมือนกันนะครับ แบ่งให้ FC เหมือนกันนะครับหัวเบอร์
มีหัวเหมือนกันนะคะ
50 บาทเหมือนกัน
50 บาทนะคะพี่ๆค่ะ
เนาะนะครับเพราะว่าเขาเหมือนกันเลยนะครับ50 บาทนะครับ จริงๆจำนวนเราพร้อมมีจดชื่อแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเราแบ่งให้ FC ไปทำจำนวนนะครับ สวยๆเก๋ๆไปเลยนะครับเช้าวันนี้นะครับต้นนี้เป็นเทพอักษราเนาะมีหัวแล้ว อันนี้เป็นไม้จอมนี่ไม้จอมนะครับ ก็คือไม้ที่ผ่าแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะโตไวกว่าไม้หัวนะครับ เพราะว่าเขามีหัวเก่าอยู่นะครับ เทพอักษรา นะครับ มณีล้อมเพชรเห็นหัวมณีล้อมเพชรไหม สวยมากนี่มณีล้อมเพชรนะครับ นี่หัวนะครับนี่ เทพอักษรามณีล้อมเพชร นะครับ สองต้นนี้เอาไปในราคา 30 บาท
30 บาทนะคะ
เทพอักษรากับมณีล้อมเพชรนะครับ เอาไปเลยนะครับโอ้โหหัวเบลเลอร์เลยมณีล้อมเพชรเอาไปผ่านะครับ นี่ได้แผงสวยด้วยราคาดีด้วยนะครับนี่หรือจะเก็บไว้ปลูกก็ได้นะครับ30 บาทนะครับ เทพอักษรากับมณีล้อมเพชรหัวบึ้มบึ้มอย่างนี้นะครับ จัดให้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้เนาะ ลูกไม้ อันนี้ลูกไม้อุ้ยแต่นี่สวยนะนี่ สามต้นนี้ครับนี่ดูสามต้นนี้นี่ สามต้นนี้ เอาไป10 บาท
3ต้นนี้10 บาทนะคะ
ใครที่แคปเข้ามานะครับ ก็พิมพ์ว่า3ต้นนี้หรือแคปรูปมาก็ได้นะครับ ง่ายๆ ไม่ยากครับ10 บาทนะครับ3ต้นนี้พิเศษนารายณ์นรมิตนะครับ เป็นบอนเก่านะครับ ต้นเล็กๆเนี่ยเราขายอยู่50แต่ดูต้นนี้ก่อนครับ ดูหัวเขาก่อน เขี้ยวเต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ยนารายณ์นรมิต พร้อมผ่านะครับ หรือเอาไปฝังต่อก็ได้ นารายณ์นรมิต1เพชรจรัสแสง2เนาะนารายณ์นรมิต1เพชรจรัสแสง2นะครับ เอาไป3ต้นนะครับเซตนี้ อ่ะฟังดีๆนะครับ หัวเบลเลอร์เลยนะครับซื้อต้นแม่มาเป็นหลายพันมากเลยนะครับโอ้ยิ่งปี63 64นี่เป็นหมื่นนะครับไม่ต้องห่วงแต่วันนี้นะครับนารายณ์นฤมิตมีหัวเพชรจรัสแสงอีก2ต้นนะครับ3ต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง80 บาท
80 บาทนะคะ
เซตนี้ 3ต้นนะครับนารายณ์นฤมิตนะครับเพชรจรัสแสงอีก2เอาไป80 บาทนะครับนี่สวยมากจัดให้ นะครับแล้วต้นนี้เป็นเพชรพระนครเห็นไหมตัวนี้เป็นไม้จอมนะครับเพชรพระนครเอาไปผ่าได้อีกเลยนะครับ เพชรพระนครต้นนี้นะครับ เอาไปในราคาพิเศษเพียง เท่าไหร่ดีอ่ะ25 บาทเนาะ25 บาท แต่ว่ามันเป็นจอมนะครับนี่แต่มันจะมีเขี้ยวนี่แนะนำต้นนี้ถ้าได้ไปนะครับให้เอาไปฝังต่อ นะครับไปฝังต่อเขาจะเป็นฟอร์มกอเนี่ยเห็นไหมครับเพราะเขี้ยวมารอบเลย นะครับเพชรพระนครต้นนี้25 บาทนะครับเอาไปฝังต่อได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวตัดนี้ให้ปุ้งนะครับแล้วก็ไปฝังได้เลย ถูกมากนะครับเพชรพระนคร25 บาทนะครับ และต้นนี้นะครับเป็น
ลูกไม้โรสค่ะ
ลูกไม้ นะครับลูกไม้ของเราที่ผสมเองแม่มนสวรรค์เนาะรู้สึก
โรสด้วยค่ะ ผสมเกสรโรส
อ๋อผสมโรสด้วยเนาะนี่แม่มนสวรรค์ผสมกับโรสนะครับมีหัวสวยมาก ดูสิ สวยมากเลยนะครับต้นนี้นะครับเอาไป ในราคาพิเศษเช่นกันนะครับ เอาไป40 บาท
40 บาทนะคะต้นนี้นะคะ
40บาท นะครับ40 บาทนะครับต้นนี้นะครับ ไปแบบล้างรากนะครับไม่มีใบนะครับย้ำนะครับย้ำ แล้วก็ เซตนี้จะเป็นเซตลูกไม้เหมือนกัน1 2 3 4 5เห็นไหมฮะ นี่6 7 8อุ้ยมีแต่สวยๆเอาไป10แล้วกันเนาะ9
อันนี้เพชรจรัสแสงนะคะ
อ่ะผสมเพชรจรัสแสงไป1ต้น10นะครับ อ่ะใครจะซื้อกำนี้10ต้นนะครับ
กำ10ต้นนะคะ
กำนี้10ต้นนะครับ มันมีลูกไม้เทพ1ต้นเนี่ยผมเห็นอยู่แวบๆนี่เห็นไหม นี่ลูกไม้เทพต้นนี้ เอาไปแล้วกันนะครับ กำนี้ ใครทักเข้ามาบอกว่าเอากำ10ต้นนะครับ กำ10ต้นในราคาพิเศษเพียง50 บาท
50 บาทนะคะ 10 ต้นนะคะ
กำนี้ 10ต้น 50 บาทนะครับมีลูกไม้เทพมูลค่าเกิน200อยู่1ต้น แถมไปเลยนี่จัดให้เลยนะครับนี่ FC ทุกท่านนะครับ ส่วนอันนี้1นี่เห็นไหมครับเห็นหน้าไม้ไหม1อันนี้เป็น
หลวงตา
หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองโหหัวนี่ดูดิหลวงตาเมืองลูกไม้1 2นะครับ แล้วก็3 4เอา5ดีกว่าจะได้ไม่งงกันเนาะ นี่ ลูกไม้5ต้น มีหลวงตาเมืองเป็นหลักนะครับกำนี้5ต้นเนาะ กำนี้เอาไป พิเศษเลยนะครับ45 บาท
กำ5ต้น45บาทนะคะ
กำ 5 ต้น45 บาทนะครับมีหลวงตาเมืองเป็นหลักเห็นไหมครับเอาไปผ่าได้เลยหัวเบลอเลยนะครับ ส่วนเราขายเป็นกำเนาะ <laughs> อันนี้มีชายชน ไม่ด่างนะครับและนี่เป็น
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้เนาะลูกไม้สวยด้วย1 2อันนี้ก็เป็นลูกไม้3โอ้นี่สวยมาก ลูกไม้แข็งแรงมากเนาะ4อ่ะอันนี้กำ4ต้นจะได้ไม่งง
กำ4นะคะ
กำ 4ต้นมีลูกไม้ สวยเป็นหลักนะครับกำ4ต้น ลูกไม้สวยเป็นหลักเอาไป จะได้ไม่งงอ่ะ เอาไป45 บาท
45บาทนะคะ
45 บาทนะครับกำนี้นะครับกำ4ต้น45 บาทนะครับสวยมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดท้ายกำพิเศษแล้วกัน1มีลูกไม้สาย dark
ลูกไม้สาย dark อันนี้เป็นพรเจ้าสัว
นะครับ อันนี้พรเจ้าสัว2นะครับ อันนี้เป็น
ณเมืองนนท์
ณเมืองนนท์3อันนี้จะเป็นลูกปอแก้วเนาะ4แล้วก็สุดท้าย5เป็นลูกไม้กำนี้เอาใช้ชื่อว่ากำใหญ่
กำใหญ่นะคะต้นนี้
กำใหญ่นี่ครับโอ้โหหัวเบ้อเร่อเลย ทีเด็ดก็คือ ลูกไม้ dark 1นะครับแล้วก็ณเมืองนนท์กำใหญ่
กำใหญ่นะคะต้นนี้นะเซตนี้นะคะ
ใช้ เซตนี้ชื่อว่ากำใหญ่หัวใหญ่ด้วยนะครับ ปกติเฉพาะหัวนี่มันก็ตกหัวละ20เนาะ5เป็น100เนาะ เอาไปพิเศษกำใหญ่70 บาท
กำใหญ่70บาทนะคะ
ใช้ ชื่อว่ากำใหญ่70 บาทนะครับ ก็ เวลาส่งนะครับผมก็จะตัด นะครับนี่ผมก็จะตัดนะครับ แล้วก็ถ้ามีชื่อก็จะเขียนชื่อติดไปให้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะงงไม่งงแน่นอนนะครับค่าส่งมาเหมาเหมือนเดิมครับ50 บาทตลอดสายเนาะปลายทาง20 บาทนะครับอ่ะใครสนใจนะครับแบบล้างรากมีหัว สวยๆนะครับ EP นี้พิเศษนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับที่สวนคุณกวาง Channel นะครับที่เบอร์คุณกวางนะครับได้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปชมบอนสีกันสวยๆกันต่อได้เลยครับเรามาดูบอนสีที่เป็นแบบว่าต้น baby baby นะครับที่เราจะแบ่งให้ FC ต่อเลยนะครับนี่ช่วงนี้ก็กำลังขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมแบ่งปันได้แล้วนะครับคือเขาสามารถเดินทางแล้วก็แข็งแรงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาให้ต้นนี้กันเลยนะครับพรเจ้าสัวต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้พรเจ้าสัวด่างอยู่นะครับด่างอยู่นะครับแต่ว่าขายราคามิตรภาพแล้วกันนะครับ15 บาทเนาะพรเจ้าสัวเช้าวันนี้นะครับนี่แล้วก็ต้นนี้เป็น เป็นบอนสีมีชื่อนะครับไม่ใช่ลูกไม้แต่ผมจำไม่ได้เลยนะครับแต่เขาเป็นใบกลมสวยมากนะครับเป็นเม็ดสวยจริงๆนะครับผมจำชื่อไม่ได้ขายในนามลืมชื่อนะครับบอนสีต้นนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษนะครับ20 บาทนะราคาจับต้องได้นะครับแบ่งกันนะครับเช้าวันนี้นะครับต้นนี้เป็นใบหอกนะครับนี่สวยมากนะครับนี่ใบหอกต้นนี้ โอ้เด ดูความด่างของเขานะครับสวยจริงๆเอาไปพิเศษนะครับใครไวใครได้นะครับมีต้นเดียวนะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่ใบหอกด้วยนะครับ35 บาท สวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
อู้ 35 บาทนะครับจัดไปเลยนะครับนี่สำหรับต้นนี้เป็นชายชนนะครับนี่ชายชนสวยมากนะครับแดงแป๊ดๆเลยนะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง15 บาทนะครับชายชนนะครับชายชนสวยมากเลยนะครับ15 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปชมบอนสีกันเรื่อยๆเลยนะครับนี่ว่ามีต้นไหนแบ่งปันบ้างนะครับนี่ต้นนี้เป็นลูกไม้สวยมากเลยนะครับนี่เป็นผ่าแผงอีกแล้วนะครับนี่
ใบมันๆเลยนะคะต้นนี้
ใบมันมากเลยนะครับนี่แล้วก็เป็นใบพัดสวยจริงๆนะครับผมแบ่งพิเศษแล้วกันนะครับใครไวใครได้ผมมีต้นเดียวนะครับ เคยแบ่งไปแล้วนะครับรอบหนึ่งแต่ต้นนี้จะต้นโตแล้วก็สวยสุดๆเลยนะครับเอาไปพิเศษเลยนะครับนี่60 บาทนะครับสวยมากนะครับความการันตี นี่60 บาทต้องรีบเลยนะครับเพราะว่า งามจริงๆนะครับอันนี้เป็นนางกิรินีเทวีนี่ครับสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะต้นนี้นะคะ
เป็นบอนเก่านะครับกิรินีเทวีนะครับเอาไป20 บาทนะครับสวยเลยนะครับจัดให้ FC นะครับนางกิรินีเทวีนะครับ20 บาทสวยๆเลยนะครับ
พี่ต้นคะอันนั้นต้นอะไรคะ
ต้นนี้เป็นหนุมานประสานกายด่างสวยด้วยนะครับ สวยมากประสานกายถ้าติดด่างอย่างเงี้ยนะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับแล้วก็สวยจริงๆเลยนะครับ ต้นนี้หนุมานประสานกายแบ่งนะครับ FC พิเศษแล้วกันนะครับ35 บาทนะครับหนุมานประสานกายนะครับป้ายแล้วด้วยนะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับ35 บาทนะครับอู้หาที่ไหนได้นะครับสมัยก่อนประสานกายซื้อเป็นหมื่นเลยนะครับนี่ก็แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันนะครับช่วงนี้บอนสีราคาจับต้องได้แล้วนะครับ
อันนั้นศิลาหุ้มทองไหมคะพี่ต้น
ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทอง
ทองเลยค่ะ
ทองเลยครับหน้าแผงด้วยเห็นไหม นี่สวยมากนะครับหน้าแผงนี่ หน้าแผงแล้วก็แพงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าโตแล้วก็เอาไปโพสต์ขายในกลุ่มในอะไรได้นะครับแต่ว่าต้นนี้เราก็ยัง เป็นเบบีอยู่ครับกระถาง3กระถาง4อ่ะเอาไปแล้วกันนะครับผมแบ่งให้ต้นเดียวนะครับเพราะว่าหน้าแบบนี้ทำยากมากเลยนะครับผมให้ต้นนี้พิเศษเลยนะครับ50 บาท
50 บาทนะคะ
โอ้โหถ้าโตขึ้นแล้วแบบสีคงแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยต้น หลายพันนะครับ จัดให้ FC สวนคุณกวางพิเศษเช้านี้แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมบอนสีต้นต่อไปกันเลยครับสีที่มีชื่อว่าเกาะเกร็ดนะครับสวยมากๆนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกาะเกร็ดหาหน้าอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ ทำยากนะครับเพราะว่าบางทีผ่ามาเขียวปีเลยนะครับแต่ต้นนี้พิเศษให้กับ FC สวนคุณกวางนะครับเช้าวันนี้สวยๆนะครับเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับให้ไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียง60 บาทนะครับนี่เกาะเกร็ดสวยมากนะครับ60 บาทนะครับ และต้นนี้มีชื่อว่านารีบูรพานะครับ ก็เอาไปในราคาพิเศษเพียง15 บาทนะครับ15 บาทนารีบูรพานะครับ นี่อันนี้จะเป็นใบกลมนะ
เดือนมกราค่ะ
เดือนมกราคมนะครับใครยังไม่มีตับเดือนนะครับก็สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับต้นนี้นะครับน่าจะมีต้นเดียวนะครับที่ผ่ามาได้นะครับก็ที่เหลือก็ยังต้องใช้เวลาเติบโตอยู่นะครับอ่ะเดือนมกราคมต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับ25 บาทนะครับเดือนมกราคมนะครับ25 บาทครับ ส่วนต้นนี้จะมีชื่อว่า9ทับนี่เห็นไหมครับบอนสีต้นนี้9ทับสวยมากๆเลยนะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง15 บาทครับเป็นสาวนครชัยศรีสวยมากนะครับนี่เห็นไหมครับ ต้นนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง20 บาทนะครับสาวนครชัยศรีนะครับ และต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้โอ้ นี่ครับนี่พิเศษเลยเช้าวันนี้นะครับลูกไม้ต้นนี้น่าเก็บนะใครสนใจเอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียง35 บาท35 บาทนะครับ และต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันสวยด้วยนะครับนี
สีหวานมากๆเลยค่ะ
่ สีหวานมากเลยนะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง35 บาทนะครับลูกไม้ต้นนี้นะครับนี่ส่วนต้นนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าเจริญรัตน์นะครับนี่ก็มีด่างเข้าเหมือนกันเจริญรัตน์มีเยอะนะครับทักเข้ามาชมได้ถ้ามาชอบต้นนี้ก็ชมหน้าอื่นก็ได้นะครับต้นนี้เจริญรัตน์เอาไปในราคา30 บาทนะครับ และบอนสีต้นนี้นะครับก็ให้พิเศษสำหรับ FC สวนคุณกวางเหมือนกันนะครับเป็นสายดำเห็นไหมฮะ เป็นสายดุๆเลยนะครับต้นโตแล้วนะครับมีหัวแล้วด้วยนะครับนี่ต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับนี่เขาก็ยังเล่นกันอยู่ราคาสูงอยู่เนาะลูกไม้ดำๆเนี่ยทำยากนะครับเอาไปแล้วกันนะครับในราคาพิเศษเพียง70 บาทนะครับ70 บาทนะครับ70 บาทสวยมากๆเลยนะครับและต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามิโดรินะครับเหลืองสวยจริงๆนะครับมิโดรินะครับนี่ก็ทำยากเหมือนกันนะครับก็จะได้ ด่างๆแบบนี้มานะครับอ่ะมิโดริต้นนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง80 บาทนะครับนี่และมีมิโดริแล้วก็ต้องมีบอนที่เป็นมงคลกับเรานะครับนี่สีเลิกงามนะครับสีเลิกงามนะครับ EP ที่แล้วขายไป100 EP นี้พิเศษแล้วกันนะครับ80 บาทเนาะเอาไปเลยนะครับสีเลิกงาม80 บาทนะครับ และนี้เป็นลูกไม้สวยมากเลยนะครับนี่ ใครอยากได้นะครับมีต้นเดียวนะครับนี่ต้นนี้สวยมากฮาร์ปนะครับนี่ของเขาฮาร์ปเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับต้นนี้เอาไปพิเศษในราคา60 บาทนะครับเป็นลูกไม้สวยมากๆเลยนะครับนี่ สำหรับ EP นี้ก็ต้องลา FC ทุกท่านไปแล้วนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับอย่าลืมนะครับบอนสีล้างรากนะครับต้น EP ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อีกไม่นานก็จะมีเมล็ดบอนสีให้เราได้ แบ่งปันกันแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกับสวนคุณกวาง Channel สำหรับ EP นี้ขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ